สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็ข่าวเจลีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปเริ่มต้นกันที่ สมราคาคุยโคตรนักฟุตซอลของไทยนะครับอาร์มศุภวุฒิเถื่อนกลางกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุดของญี่ปุ่นร่วมกับสโมสรนายโยย่าโอเซียนแม้จะเหลือการแข่งขันอีกสามนัดก็ตามในซีซั่นนี้อาร์มศุภวุฒินะครับเถื่อนกลางแข้งต้นเล็กทีมชาติไทยนะครับมีการสร้างประวัติศาสตร์ของฟุตซอลไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลเอฟลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นได้สำเร็จหลังจากการลงช่วยทีมเจ้าสมุทรสโมสรนายโยย่าโอเซียนต้นสังกัดในฤดูกาล สองพันยี่สิบ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาโดยนัดที่ สิบแปด นะครับบุกไปเอาชนะเพสกาโดล่ามาชิดะทีมอันดับที่สองได้ถึง สามประตูต่อหนึ่งทำให้นาโกย่าโอเซียนนั้นทำแต้มทิ้งห่างอันดับที่สองทันที สิบสอง แต้มแม้เหลือเกมอีกสามนัดก็ตามซึ่งแต้มไม่ทันอย่างแน่นอนแล้ว สำหรับต่อไปนะครับไทยลีก comeback เชียงรายจัดสามแดนหน้าทีเด็ดนะครับชนท่าเรือ เอ็น บี ที ยิงสดนะ การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกลับมาฟาดฟันความมันอีกครั้งหนึ่งเพราะเนื่องจากก่อนหน้านั้นเนี่ยอยู่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า โดยคู่ประเดิมสนามนะครับจะเปิดเกมตกค้างนัดสุดท้ายของเลกแรกนะครับระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี ที่สิงห์สเตเดียมนะครับจังหวัดเชียงรายวันที่ สามสิบ มกราคมนี้เจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะเพื่อขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามหรือจะเป็นทีมเยือนสามแต้มไล่จ่าฝูงรอลุ้นกันวันอาทิตย์นี้นะครับหลังจากฟุตบอลไทยนะครับต้องหยุดชะงักไปช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็จะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งล่าสุดโดยประเดิมสนามคู่แรกนะครับเป็นโปรแกรมที่น่าตกค้างระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี ซึ่งเลื่อนการแข่งขันจากเกมในสัปดาห์ที่ สิบห้า ที่ผ่านมา สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับจะไปแข่งที่ สิบสี่ นัดจากต้องออกไปแข่งรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาตลอดเดือนธันวาคมโดยโปรแกรมลีกนัดสุดท้ายของพวกเขาคือการเปิดบ้านเอาชนะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดนะครับการหยุดการแข่งขันคือเกม เอฟ ซี ครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายที่เอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ ลูกทีมของเอมิสันปาริรากุนซือของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดต้องเสีย อียองเรกองกลางตัวเก่งที่ตัดสินใจกลับมาค้าแข้งที่เกาหลีใต้บ้านเกิดกับเตกู เอฟ ซี นะครับแล้วก็ปิยพลพานิชกุลที่หมดสัญญาแล้วก็เลือกไปซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนที่ได้เข้ามานะครับก็น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือฟิลิเป้ดาซินวาแนวรุกสัญชาติบราซิลจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี เพื่อเป็นคู่หูคอยประสานงานกับบินโรซิมารวมถึงเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็ได้โซจิฮุนเนี่ยมาจากกังวอน เอฟ ซี รายสุดท้ายคือวสันต์โฮมแสนเท่ากับว่ากวางโชงเนี่ยได้มีการจัดเข้ามาทดแทนผู้เล่นที่ออกไปไว้แบบหมดจดซึ่งเกมนี้นะครับน่าจะมีปัญหาในการจัดทัพอยู่บ้างแต่จะไม่มีสองแนวรับอย่างชินภัทรลีออกที่โดนใบแดงมาในเกมนัดล่าสุดนะครับแล้วก็วสันต์เนี่ยแฮมแสนเนี่ยติดโทษแบนเช่นเดียวกัน ด้านทีมเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับของโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์นะครับกุนซือใหญ่ที่นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มหลุดไปบุกแพ้สมุทรปราการซิตี้สามประตูต่อหกเป็นความพ่ายแพ้ในนัดแรกนะครับหลังจากที่ชนะรวดมาแปดเกมติดในลีก ส่วนการเปลี่ยนแปลงของผู้เล่นนะครับสิงห์ท่าเรือนั้นขยับไม่เยอะนะครับเพียงดึงยานสนิกโบลี่มาจากราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี หลังเฮเบตี้เฟรนันเดสเนี่ยหมดสัญญาไปกับทีม สำหรับข่าวต่อไปครับเพื่อชาติบอลอาชีพมาเลหั่นบอลถ้วยทางด้านของดาโตอับกานีฮัสซันนะครับประธานจากการแข่งขันฟุตบอลอาชีพมาเลเซียเผยว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากแต่เราต้องทำเพื่อสิ่งนี้ให้แน่ใจว่าทีมนั้นจะไม่รับภาระหนักหนักเกินไปและสิ่งนี้จะช่วยให้มั่นใจว่าเราจะมีลีกคุณภาพในปีนี้ไม่ว่าจะเต็มไปด้วยความยากลำบากก็ตามส่วนหนึ่งของการตัดสินใจที่จะถอน เอฟ เอ คัพออกจากปฏิทินปีนี้พิจารณาจากปัจจัยหลายอย่างหลายประการเช่นการมีส่วนร่วมของทีมชาติมาเลเซียในรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ความมุ่งมั่นของสโมสรที่มีโปรแกรมแข่ง เอ เอฟ ซี เกม แชมเปี้ยนลีก เอ เอฟ ซี ครับนอกจากนั้นนะครับจะมีการแข่งขันซีเกมที่เวียดนามในช่วงปลายปีและก็ เอฟ เอ คัพ แชมเปี้ยนชิพด้วย ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับลีกมาเลเซียเนี่ยเบื้องต้นจะเปิดในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในช่วงของสโมสรตัวแทนของมาเลเซียเนี่ยจะลงเล่นรายการชิงแชมป์เอเชียประกอบไปด้วย ยุโฮดารุน ทาซิมที่อุดมไปด้วยผู้เล่นทีมชาติลงเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ส่วนเคดาตรังกานูลงเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี ครับโดยในการล่าสุดของฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี เวียดนามอันดับที่หนึ่งลงเล่นห้านัดมีสิบเอ็ดแต้มมาเลเซียอันดับที่สองครับลงเล่นห้านัดมีเก้าแต้มไทยอันดับที่สามครับลงเล่นห้านัดมีแปดแต้ม ยู เอ อี อันดับที่สี่ครับลงเล่นสี่นัดมีหกแต้มแล้วก็อินโดนีเซียอันดับที่ห้าครับลงเล่นห้านัดไม่มีแต้ม ครับผมนี่ก็คือการแข่งขันนะครับของฟุตบอลไทย เริ่มต้นกันที่ วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมครับ ยู เอ อี พบกับมาเลเซียส่วนไทยพบกับอินโดนีเซียวันที่สามสิบมีนาคมหกสี่ครับ อินโดนีเซียพบกับ ยู เอ อี แล้วก็มาเลเซียพบกับเวียดนามส่วนวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ยู เอ อี พบกับไทยแล้วก็เวียดนามพบกับอินโดนีเซียแล้วก็วันสุดท้ายครับวันที่สิบห้ามิถุนายน ยู เอ อี พบกับเวียดนามแล้วก็ไทยพบกับมาเลเซียนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับ ริกีแข้งดาวรุ่งยอดเยี่ยมอินหนาวโชว์ฝีเท้าลีกเกาหลีใต้สื่อเกาหลีใต้นะครับออกมารายงานว่าแข้งดาวรุ่งอินโดนีเซียวัย ยี่สิบเอ็ด ปียกซบสโมสรอันซานกรีนเนอร์ทีมระดับเคลีกสองของศึกฟุตบอลลีกเกาหลีใต้หลังบรรลุข้อตกลงในการดึงตัวไปค้าแข้งกับสโมสร พี เอส เอ็ม กามาซาทีมในลีกอินโดนีเซีย อาสนาวีมังคลัมวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับจะโยกไปร่วมทัพสโมสรอันซานกรีนเนอร์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อลงเล่นในระดับเคลีกสองด้วยโควต้าอาเซียน ซึ่งโควต้าดังกล่าวนะครับจะถูกนำไปใช้งานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา โดยลีกเกาหลีใต้นะครับจะเปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ สำหรับอาสนีมังคลัมนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ ติดทีมชาติอินโดนีเซียตั้งแต่รุ่นเยาวชน สิบหก ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบสาม ปี แล้วก็ก้าวมาติดทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็คว้าแชมป์ลีกกับ พี เอส เอ็ม เนี่ยมากาซาปี สองพันสิบเก้า พร้อมกับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมด้วย ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ